มาลองรุ่นไปกันตาแรกนะเจ้าเนาะ โอ้มีอยู่โอ้ไปกันหมด สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้ปามาเก็บบรรยากาศแถมแล้วเนาะ หลังจากหยุดไปหนึ่งวันเจ้า เนื่องจากเป็นวันศีลเนาะเลยหยุดวันหนึ่งแต่ก่อนเอ่อแต่วันก่อนนั้นเจ้าเนาะน้ำมาน้ำงามขนาด แต่ป่าบ่ค่อยเยอะเจ้า วันนี้หนึ่งปลามารุ่นพอ คือพอว่าหน้าป่าเออหน้าฝ่ายมีป่าโดดก่อนเนาะ ถ้ามีป่าพอโดดพ่องก็พอมีรุ่นอยู่เจ้า นี่เนาะ แต่ดูจะเงียบเหงาขนาดเจ้านี่ว่าจะฟุกจะม่วนจะมานก็เนื้อวันนี้นะ เดี๋ยวมาลองรุ่นมาลองยองด้วยกันเนาะเจ้าเนาะ หมายเดิมหมายนี้ถ้ามาหมายนี้ก็ไม่รู้จะไปหมายไหนแล้วเจ้านี่ ตั้งบนกับน้ำเออเนาะ น้ำเออป่าบ่ขึ้นบ่ล่องเจ้า ตั้งหลุมก็ ประมาณนี้บรรยากาศ แค่เจ้าบ่เยอะเออมารุ่นด้วยกันเลยเนาะเจ้าเนาะมาลองรุ่นด้วยกันตาแรกเนาะเจ้าเนาะ โอ้มีอยู่โอ้ไปให้หมด เหลือตัวนึงอยู่มันมันมัน อ้วมีปลาเจ้านี่ เงียบเชียบ ไอ้นนเงียบเชียบ ปลามันมันมันตัวแรกเจ้า มีกำลังใจขึ้นหน่อย โอ้มีอยู่ เอามาใส่เหยื่อกันเถอะ ที่ใส่เหยื่อก็เนี่ยเนาะจะเอาตรงกลางยอเจ้า เอาตรงกลาง หนังยางมัดนี่ เออลูกอาหารลูกเหยื่ออยู่ในในยอนะเจ้าเนาะอยู่ในจำเจ้า ตัว ตัวเข้ากับตัวอยู่เจ้านี่ โอ้โห ป่าไปเยอะต่อใดเนาะเจ้าเนาะ ตัวอยู่ข้างนอกอยู่กัน โอ้กำตัวกำตัว อย่าหล่นนะเฟ้ย เล็กๆผสมหน่อย โอ้กล้องหันเป็น กล้อง เออได้อยู่ได้อยู่ เออเออเออนึกว่ามันจะ กำตัวเจ้ากำตัวมันยังดีเนาะ พอวันนี้พอจะพุกจะมานได้ไปไงก็เจ้า มันจะขึ้นจะหล่องโอ้โธ่ ไปออกคนเนาะ กลางหน้ามันอ่ะ ตัวใหญ่ขนาด ล่ม โอ้โหไอ้ปลาซิวหนึ่งตัว เก็บหัวหมาย เออนี่ ตัวก็ยังดี หัวมีล้างมาค่อยแก่ โอ้แตกไปปุ่นมดป่าอยู่กลางเจ้านี่ เว้ยหน่อย <laughs> ป่าอยู่ตั้งกลางปุ่น มันมาตั้งหิมเนาะ เจ้านี่เจ้า จากตรงโก้งปุ่นเนาะที่หมายอีกหนึ่งเจ้านี่ ตอนนี้ง่ายมีอยู่ตั้งหลุมนี่ละมาลองรุ่นตั้งหลุมนี่ดูเจ้า วันเอ่อตรงหมายตรงที่ก็ได้แปดในฮะเนาะ วันนี้มีไผ่ซ่าคนเจ้านี่ นี่เนาะ มีแต่แขกมามาอันเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งหนึ่งคนนี่ <laughs> กำลังนั่งจิบน้ำรออยู่เจ้า <laughs> มานั่งรุ่นป่าตัวอีกหนึ่งเนาะ ก็ดีเหมือนกันเจ้านี่อัน เงียบเหงาขนาดเลยเจ้ามีไผ่สักคนวันนี้ เสียอย่างเดียวหมายนี่อัน ปักกล้องยากเนาะ ดินที่ฝาจะเข้าก่อนนะ ก็ไปกลางหน่อยเจ้านี่ ที่เข้ากำสองก่อนนะเฮ้ย นี่หายเจ็บ จะดีเหรอคะ สายใหญ่มา ตะลุมให้มันเลิกตัวนี่ ระดับมันเต่ากันเจ้าพอจำอย่างนึงแยกส่วน ต้องเงียบเงียบยกเอาเนาะ ป่าไปเยอะเจ้า อย่างเหมาะนึกว่าจะได้ป่าม่วนๆเป็นเช่นนี้อีกแล้ว เปิ้งมีไผมาสักคนเจ้านี่ เอ้า มันจะดีเหรอคะ เออเอออีกอะ ตะกี้ก็ไม่ได้ไทยตอนมันได้ปลา อยากจำต้องจำตัวนะเจ้านี่ แต่ก็ยังดีได้มันกว่าอยู่ทางบนบนเนาะ ปลาสร้อยเนื้อนวลเจ้าไซส์ประมาณนี้ ไซส์โอเคอยู่ ได้เยอะ ตัวน้อยลง <laughs> ปลาสไตล์เจ้า เก็บเล็กผสมน้อยนะเจ้าเนาะ หน้ามันตื่นมันหู อันนี้โอ้ยได้แล้ว แต่เลยของต้น อ่ะ มานานๆปลาแก้วเอาหมดแล้วเนาะอิ่มเอาที่บอก เอาไป ให้แมวก็ได้เจ้าถอดให้แมวเนาะ ปลาเขียมเจ้าช่วงนี้ เปื่อนสังยก ล่มไม่เนาะโอ้แต่เอาไปละเหลืออยู่ เหลืออยู่เจ้า อีกอะมามีประโยชน์ เอายัง เอายัง นี่มีอยู่ ตัวกระมวลอยู่เจ้า <laughs> เก็บเล็กผสมน้อย ไทยดูผมช็อตนึงเนาะเจ้าเนาะทำได้เดี๋ยวก็กลับมาดูตอนช่วงเย็นเจ้าช่วงเย็นพอจะมีป่าอยู่เนาะ ช่วงเจ้านี้ต้องเงียบสุ่มเอาเจ้านี่ ถ้าป่าใหญ่จะมาเข้าเอ้ยปลาแก้วเอ้ยปลาซิวนึกว่าปลาแก้วจะซอยขวางแล้ว เพราะช่วงกลางวันนี่ป่ามันเข้ายากนะ ช่วงแรงก็จะมีให้รุ่นอยู่เจ้าเออเออได้ไหม แต่ถ้าได้ป่าใหญ่ก็จะทายให้พออยู่เนาะ <laughs> แต่อาจจะไม่ได้ช็อตเด็ดเหมือนกูเตือเหมาะ มันถ่ายทั้งวันมาได้เจ้าต้องพักกองผ่องเนาะ ช่วงนี้ป่าบ่ค่อยพลุกพล่านเดี๋ยวก่อนเก็บบรรยากาศช่วงเย็นเจ้า เจ้า หลังจากเลิกถ่ายทำป่าเข้าเป็นฝูงหันอยู่เจ้านี่ ขึ้นลองเป็นมังเตืออยู่เนาะอย่างหนึ่งขอเก็บบรรยากาศสักกำเถอะ มาใจอย่างเจ้ากลัวแบตจะหมดเพราะว่าตอนนี้ power bank อยู่หนึ่งช็อตเนาะ <laughs> ผมมีผมมีแบตสำรองเจ้านี่ กลัวตอนเย็นมาแบตมันจะเหลือน้อย อาจจะหมด เออพอกลับมาถ่ายคลิปให้แซ่บ อย่างเจ้ามันมาเป็นเตือเนาะเป็นฝูงเป็นเตืออยู่เจ้าก่อยรุ่นกันไปเนาะ เดี๋ยวนึงจะให้ดูป่าตรงบริเวณตั้งหน้าตีหนึ่งจะยกนี่เนาะมันออกอยู่เจ้าแล้วก็มันมาเข้าเป็นฝูงเป็นเตือเป็นหาอยู่เนาะ แต่เวลาถ่ายคลิปเนี่ยมันมาจับช็อตเด็ดบ่ค่อยได้เจ้านี่เวลาบัถ่ายมันเข้าเป็นฝูงอยู่เจ้า อาจจะเป็นเพราะเวลาเราถ่ายคลิปนะอู้ด้วยเนาะมันเลยบ่ค่อยป่าออกตั้งกลางเนี่ยตัวไปตัวบอดเจ้านี่ หน้ากลับมีนึงนี่เนาะ อืม เจ้าดู ตั้งนานป่าออกดีอยู่นะเนี่ย เนาะ โอ้ยสองตัวติดมุม โอ้เจ้านี่ เออไอ้ล้นไปตัว โอ้ตาลพุดไอ้ยังหูโอ้ยยังนึงว่าแล้ว ไอ้ยังคำว่า แล้วปลาใหญ่ปุ่งเต้เจ้านี่ โอ้ ดู หูบเล็กบเล่น นึงลบคลิปออกเห็นละก้าตะเกียนนึกว่าอัน ไอ้ยังวะโอ้ป่าบุญออกอย่างนึงเจ้านี่ แต่ละแต่ละให้ลบออกเห็นละเจ้า กำลังอย่างนึงเกาอันอย่างก็ถ่ายคลิปตันอยู่นะ แต่ว่ามันบดิ้นจำเจ้ามันมันโหนบเหมือนกับไอ้อย่างดึงไปอะแล้วอย่างนึงว่าโหนึกว่าป่าใหญ่แล้วมันปุดทะลุไปเลยเจ้า แล้วอย่างนึงก็ว่าอันบดใจเนาะ มาเฮือมาพอจำเป็นหูมันเล็กมาเล่นเจ้านี่ ยิงไปออกตาตีดีนึงท้ายแน่เลยตัวใหญ่ๆน่ะ เดี๋ยวไปกู้คืนมาคือพอเจ้า โอ้ยเดี๋ยวซ่อมกันเนอะหูมันเล็กมาเล่นปันไหนนี่ ได้อยู่ ตัว มันยังซ่อมจำตั้งหันก็เจ้าดู ดูหูมาเล็กมาเล่น ดู นี่เจ้า ปันไหนแน่นอนเลยเนาะ ดู เข้าได้เป็นแขน ป๊าดยอสกลนครนี่มานปลาใหญ่ขนาดเนาะเจ้าเนาะ ขนาดว่าได้มาบ่เมินเจ้าได้ปลาในมาสามตัวแล้ว ปลาดุกแหม สองสามตัวแล้วเจ้า นี่ถ้าสงสัยมันจะใหญ่ล่ำเจ้านี่ มันลั่งลั่งมาอยู่เนาะอันนี้ใหม่แค่สิบห้าเจ้า ใหม่สิบห้าก็ได้เนาะ มันรุ่นกันเจ้าว่าจะได้ช็อตเด็ดก็น่าอย่างนึง หนึ่งตัวสองตัว ฝูงมันตันเนี่ยสองตัว จะหลุด จะหลุด โอ้โห โอ้โห ยังมาได้เป็นฝูงมาเข้ากล้องตัวนะเจ้าเนาะ หนึ่งตัวนึกว่าจะได้เป็นฝูง ตัวใหญ่มันหลำเข้ามันสักช็อตเด้อ ได้เป็นช็อตเด็ด โอ้ได้อยู่ บ่มี ตัวใหญ่อยู่เจ้าใส่งามอยู่เนาะ ขุดแมงมันเจ้านี่ เปิ้นเกยได้ที่ไหนเปิ้นก็จะมาขุดตัดนั่นเนาะเจ้าเนาะ แมงมันทีหนึ่งก็บ่เคยหันไปขุดกำเตื้อ ครั้งแรกเจ้านี่ ช่วงนี้เป็นหน้าแมงมันเนาะไข่แมงมันเจ้า ไผ่น่ะ ปลาหูมันล่ะ <laughs> โอ้ได้แล้ว ของแป้งเจ้ากิโลหนึ่งหลายพันเนี่ยสองพันสามพันค่ะ โอ้ผักอื่นมีก่อนนะเจ้าเนาะ แล้วได้ยินแววๆตั้งอีสานเปิ้นบ่กินกันนะ แต่ตั้งบ้านหญิงหนึ่งแปลงเจ้าเป็นของมีราคาหายาก ต้องลงทุนลงแฮงขุดหน่อยเจ้านี่ ถือว่าได้รุ่นสองบรรยากาศเลย <laughs> ต่างเที่ยวคณะเนาะ <laughs> เปลี่ยนเหยื่อมันจะ เจ้ามารุ่นป่าช่วงแรงกันนะเจ้าเนาะ อันนี้เกิกน้อยนะเจ้าเนอะมาอภัยตัว มันมีติปักแล้วเจ้าปักมาได้นะ โอ้ยมาเป็นฝูงให้ดูหน่อยสิ ฟังนี่บอกค่อยได้เจ้านี่ฟังปุ่นได้ป่ากว่าเจ้า นี่ป่าบอกค่อยเตียว งาบทีนึงก็หา สังเกตพอฟังตรงข้ามคนหนึ่งก็ได้ดีนะเจ้า ป่าเข้าดีเนาะ ได้ตลอดเจ้านี่ เราบ้าง ลม ลมต้มตั้มเอออีกา <laughs> ปลาโป๊กสามตัว ยิ้ว <laughs> เก็บเล็กผสมน้อย ฟังปุ่นย่างอิจฉากันนะเจ้าปลาพุงไปปุกเป็นเงี้ยว <laughs> ได้สักตัว
พอตามันโดนหลอกอีกก่อนหน้ามัน
เอ้ย มันมันของนั่นเป็นป่าสร้อยนั่นเนาะสร้อยมนน่ะ หน้ามันมันเลิกเลยอ่ะ
หน้ามันเลิก
ไปตันสูง ถ้าตัวน้อยตันอยู่ <laughs> ตัวใหญ่มันผงแหง
เอาเปิดเลย
อ่ะเดี๋ยว ทำให้ดูหนึ่งตัวโอ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุด <laughs> ฝามันวิ่งไก่เจ้านี่ หลุดลงไป จอม โอ้พอจำถึงไม่ที่มีจะห้อยห่วง โอ้ย แงะ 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 โอ้ ตัวเดียวเป็นตุ๊กเป็นยากเลย
ผมตัวเดียวเป็นทุกอย่างเป็นสามตัวนะอ๋อ
<laughs> ยาทาขา เอาบ่ต้น
อย่าง
เนี่ย อุ้ย สายก็นี่ เออนั่นหล่นแต่ไม่ได้สักกำ ย่างนะบอ It's not my day.
ไปย่างเกลือ กูซามาเป็นเพื่อน
มันใจวันของฉันนะเนี่ย อุตส่าห์ได้ตัวหนึ่งก็แกะแล้วแกะแหมหลอดไปเห ยาวนี่เจ้ากลับบ้านมืดค่ำจนได้เนาะ นี่อันนี้คือแมงมันเจ้านี่ ที่ลุงเปิ้นขุดแต่เจ้าเนาะเปิ้นแบ่งมาให้หญิงหนึ่งกินเจ้านี่หญิงหนึ่งก็บ่เคยยะสักเตือแม่ก็บ่เคยยะ วิธีเอามันขึ้นจากน้ำเนาะจากดินเนาะแยกมันออกจากดินเจ้านี่ ดูไข่เปลือะ บ่จางยะจะได้เจ้านี่ บ่จางจะยะจะได้กัน ก้อยหมูจะเอาตักจะได้มันสูนดินเนาะเปิ้นก็ เปิ้นก็เอาไปสูนดินจะเอี้ยเจ้านี่แล้วเปิ้นแบ่งให้หญิงหนึ่งกินเนาะ อัน ก็ขอบคุณลุงลุงเปิ้นตัวนะเจ้าเน้อเดี๋ยวมาดูผลสรุปไปอีกหนึ่งเจ้าอุ้ยวันนี้ช่วงแรงว่าจะเก็บบรรยากาศให้พอ ง่ายไปโมงใดก็ได้เจ้านี่เดี๋ยวเด้อเจ้าป่าบ่มีเนาะง่ายโมงใดก็ได้ปออิด อันมาได้โมงมารอช่วงตอนค่ำเนาะเจ้าเนาะป่าขึ้นมาถึงได้เจ้านี่หนึ่งเลยบ่ได้เก็บบรรยากาศให้พอสักกำ ได้อยู่เนาะ เจ้าคุ้มกับการอยู่ค่ำอยู่แรงหน่อยเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ โอ้ยยินเพลียมากๆเหนื่อยขนาดเลย เก็บบรรยากาศให้พอแค่นี้ก่อนเจ้า เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งไม้คลิปหน้าเนาะเจ้าเนาะจะไปพาไปหมายไหนโมงไหนก็รอติดตามดูเจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า ติดตามหญิงหนึ่งไม้คลิปหน้าเจ้า